แล้วไอ้ไอ้นั่นขึ้นไปยังไอ้เพื่อนมึงอ่ะ
ขันน็อต
เนี่ยไปวันเนี้ย
สี่ตัวนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้ผมขันแล้วนะครับ พอขันแล้วเราก็เลื่อนฝั่ง ฝั่งฝั่งที่มีน็อตฝั่งที่ขันน็อตออก แล้วจะเห็นตรงนี้เป็นบอร์ดกล้อง นะครับ เสียบไฟมีไฟติดอยู่ ใส่เมมนะครับ เอาฝั่ง ทองแดงหงายขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้
กินแล้วกินเยอะๆ
เสียบเข้าไปด้านนี้นะครับ
ป้ายังหิวอีกนะเว้ย
ถ้ามือใหญ่ก็ใช้ครีมก็ได้
ไม่มี
นะครับสำหรับคนมือใหญ่
ถ้วยด้วย
ก็ใช้ครีม
มีถือถ้วยก็
เสียบเข้าไป
จะเก็บให้ป้ากิน
ตรงรูนี้นะครับ
นี่อยู่
หนาขึ้นมาแล้วกัน
เดี๋ยวป้ากินสักสองโมงครึ่งสามโมง
นี่ครับ กดลงไปพอพอดีมันก็แก๊กของมันเอง นะครับ แล้วปุ่มตรงนี้
สังเกตนะ
ปุ่มอันนี้ปุ่มเลื่อนนะครับ เป็นปุ่มเปิดกล้อง เราก็เปิดค้างไว้ไม่ต้องไปใช้อะไรมัน ส่วนปุ่มรีเซ็ตนะครับ
ก้มหยิบของหรืออะไรอ่ะมันจะค่อยๆมันจะไม่เคยแบบหัวมาชนเลย
นะครับ กดค้าง
มันก็ฉลาดของมันนะ
กดค้างประมาณสามวินะครับ
ยัง
เอาอะไรจิ้ม
เผลอชนเผลออะไรเลยของมันนะ
ขอบใจเขาเนี่ย
เนี่ยครับ แล้วไฟมันจะดับไปทีนึง
ก้มกันไปจะถูกต้อง
แล้วก็ติดขึ้นมาเนี่ยครับ เนี่ยคือรีเซ็ตละ
ของสูงก็ไม่ อย่าอย่าร้องอย่าร้องเลยไม่กล้าร้อง
นะครับวิธีใส่เมมกับวิธีรีเซ็ตทางนี้แค่นี้เองนะครับ